แต้ว ณฐพรเปิดบ้านเก่าริมเจ้าพระยาให้ดูครั้งแรก แต้ว ณฐพรทำบุญบ้านเก่าริมน้ำของคุณพ่อ พาชมทุกมุมสวยงาม ร่มรื่นมาก พี่เต๋าเผยที่มาของบ้านอบอุ่นหลังนี้ ถือฤกษ์ดีนางเอกสาวแต้ว ณฐพรเตมีรัก พร้อมด้วยพี่สาวเต๋าณัฐวดี และคุณแม่นิด เดินทางมาทำบุญบ้านเก่า ริมน้ำเกาะเกร็ดของคุณพ่อ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้บรรยากาศอบอุ่น และร่มรื่นมากๆ เพราะติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยทีเดียว ซึ่งแต้วได้นำภาพของบ้าน และภาพการทำบุญบ้านมาฝากแฟนคลับ พร้อมบอกว่า วันนี้อบอุ่นมาก ถือเป็นการรวมตัวพบปะญาติพี่น้องไปด้วย นอกจากนี้พี่เต๋าณัฐวดี ได้บอกเล่าเรื่องราวของบ้านหลังงามนี้ไว้ว่า สีสีวันนี้วันดีทำบุญบ้านริมน้ำของคุณย่าที่ปากเกร็ด ทั้งพิธีพราหมณ์ พิธีพุทธ รู้สึกดีมาก เป็นการรวมญาติไปในตัว ที่เดิมตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่าแล้วก็มาซื้อแปลงข้างๆเชื่อมกัน มีบ้านเก่าติดมากับที่ แม่นิดก็เลยจัดการปรับปรุง จากบ้านเก่าให้ดูดีขึ้น แต่ทำไว้ไม่มีคนมาอยู่จ้า ทำทางเชื่อมติดกัน ตอนนี้บ้านเรามีที่ริมน้ำยาวติดถนนสองแปลง แปลงหนึ่งบ้านคุณย่า อีกแปลงทำอะไรดี อยากทำคาเฟ่ โฮสเทล ริมน้ำเจ้าพระยา แต่ไม่มีหัวเลยจ้า ปลูกกล้วยไปก่อนเนอะ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่กันอย่างอบอุ่น ซึ่งได้เขียนแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่า Home is being surrounded by all the people we love the most แปลเป็นไทยว่า บ้านกำลังถูกล้อมรอบด้วยคนที่เรารักมากที่สุดทั้งหมด พร้อมทั้งเช็คอินเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี และนอกจากนี้ยังได้เห็นไฮโซณัยหวานใจสุดที่รักมาด้วย บอกเลยว่าฝากเนื้อฝากตัวกับญาติๆทุกคน รักจริงหวังแต่งแน่นอนจ้า งานนี้ทำเอาชาวเน็ตหลายคนถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ แซวกันยกใหญ่ เอาเป็นว่าเราไปชมภาพบรรยากาศกันได้เลยค่ะ